ผลกระทบด้านการจราจรแล้วนะครับที่เกิดขึ้นจากการชัตดาวน์ของกลุ่มกปปส ผลกระทบหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาไม่แพ้กันนะครับก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนั่นเองนะครับโดยเฉพาะการไปปิดแยกสำคัญย่านใจกลางธุรกิจ โดยเฉพาะแยกปทุมวันนะครับซึ่งจุดนั้นเป็นพื้นที่แหล่งช้อปปิ้งของกลุ่มวัยรุ่นคนเมืองนะครับร้านค้าต่างๆที่อยู่ในสยามสแควร์วันนี้กว่า 80% นะครับต้องปิดร้านค้าขายเนื่องจากกังวลเรื่องของความไม่ปลอดภัยชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบุญตัง
ร้านค้าย่านสยามสแควร์ในซอยต่างๆ ตกอยู่ในสภาพซบเซา หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส เคลื่อนขบวนมาปิดสี่แยกปทุมวันทำให้การจราจรในย่านนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งเคยเป็นลูกค้าจึงไม่กล้าออกมาจับจ่ายเหมือนเช่นเคย
ถ้าในโซนสยามสแควร์ก็จะเป็นกลุ่มเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็น เด็กมัธยมหรือ กลุ่มนักท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้เขาก็จะ เกิดความไม่สบายใจไม่แน่ใจ ก็กลุ่มนี้ก็จะหายไป ไม่ค่อยกล้ามาจะส่วนใหญ่ที่สังเกตดูก็จะ เลี่ยงไปเดินในห้างที่เป็นอาคารมิดชิดอาคารติดแอร์แล้วก็จะดูปลอดภัยกว่า จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ขณะเดียวกันสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกจดหมายเตือนให้เฝ้าระวังทรัพย์สินร้านค้าในช่วงที่มีเหตุการณ์ชุมนุม ผู้ประกอบการบางส่วนก็ได้ปิดร้านไป เนื่องจากกังวลว่าจะได้รับผลกระทบทั้งเรื่องการเดินทางและทรัพย์สินในร้าน ส่วนร้านค้าที่เปิดบริการ ให้เหตุผลว่าถึงร้านจะปิดไป ก็ยังต้องเสียค่าเช่าอยู่ เพราะฉะนั้นจึงยอมเสี่ยงที่จะเปิดร้านเพื่อหาค่าเช่ามากกว่า
ก็ในฐานะคนค้าขายเนี่ยยังไงส่วนใหญ่ก็ต้องมีเรื่องค่าเช่าเข้ามาเกี่ยว เพราะฉะนั้นก็จะมาเปิดร้านกันก่อน แต่ส่วนหนึ่งที่ เขาเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยบ้าง หรือว่าเดินทางไม่สะดวกเนี่ยบางคน ก็ต้องลูกน้องก็มาไม่ได้ ก็ต้องปิดร้านไปโดยปริยาย
ส่วนห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่อยู่รายรอบแยกปทุมวัน ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ แต่ก็ได้เลื่อนเวลาปิดให้เร็วขึ้นกว่าเดิม พ่อค้าแม่ค้าในย่านนี้มองว่า การชุมนุมเพื่อเรียกร้องทางการเมือง เป็นสิทธิที่ประชาชนจะเรียกร้องได้ แต่ต้องตั้งอยู่ในเหตุและผล และไม่กระทบกระเทือนกับสิทธิของผู้อื่น ทั้งยังอยากให้เหตุความวุ่นวายทางการเมืองยุติโดยเร็ว
แต่ถ้ามันกระทบหรือว่าสร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้กับชีวิตทรัพย์สิน หรือแม้แต่กลุ่มลูกค้าเนี่ยเราก็รู้สึกอาจจะไม่เห็นด้วย
การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โดยเปลี่ยนสินค้าหรือทำเลที่ขาย นับเป็นวิธีที่พ่อค้าแม่ค้าย่านสยามสแควร์หลายร้านระบุว่า เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอด ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ กาญจนาสมบุญตัน NBT News Focus
พักการ